ส่วนต่างๆของขาหน้าวัวกับขาหลังวัวเนี่ยมีส่วนอะไรบ้าง สวัสดีนะคะ วันนี้ก็อาจารย์บีมนะคะ พาเด็กๆนะคะ ปวช 1/8 นะคะ สาขาและโภชนาการนะคะ มากิจกรรมนะคะ อบรมตัดแต่งเนื้อสัตว์นะคะ เป็นตัดแต่งซากโคค่ะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่ภาควิชาสัตวบาลนะคะ คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ ในการอบรมครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นฐานนะคะ ที่เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เด็กๆจะได้ตัดแต่ง เนื้อวัวนะคะ2ส่วนนะคะ ก็จะมีส่วนของขาหน้าแล้วก็ขาหลังนะคะ ซึ่งเด็กๆจะได้เรียนรู้ว่าส่วนต่างๆของขาหน้าวัวกับขาหลังวัวเนี่ยมีส่วนอะไรบ้าง แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้างค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทางภาควิชาก็ได้สอนเราเกี่ยวกับการในเรื่องของการตัดแต่งเนื้อสเต็กด้วยค่ะ แล้วก็การนำเนื้อต่างๆ ไปใช้ประโยชน์ แล้วก็ชื่อเรียกต่างๆของเนื้อวัวนะคะ ว่าชื่ออะไรบ้างเอาไปใช้อะไรบ้างค่ะ ซึ่งมันก็จะสอดคล้องเกี่ยวกับ ชั้นปวช.1 นะคะ ต้องเรียนเรื่องของพื้นฐานการตัดแต่งเนื้อสัตว์นะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยจะต้องมีความรู้ในด้านนี้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากถึงเด็กๆนะคะ ที่สนใจจะเรียนสาขาอาหารและโภชนาการของ PSC เรานะคะ เรานะคะไม่ได้สอนแค่เด็กๆในห้องเรียนปฏิบัตินะคะ เรายังพาเด็กๆเนี่ยมาเจอโลกวัตถุดิบจริงๆนะคะ